พอได้อยู่ครับผม นี่ ก็ที่หัวมันบ่ใหญ่ซ้ำตัวด่างครับเพราะว่าหัวมันหลายครับผมมันหัวมันหลายคือมีลูกหลายคนก็ อาหารอาจจะบ่เพียงพอก็เลยบ่ค่อยใหญ่คันหัวมันน้อยมันก็สิใหญ่ครับ แต่มันก็ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีสุภูสุขคนครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่ที่ไร่มันสำปะหลังน้ำหยศคือเก่าครับ ก็มื้อนี้หลังไอ้คลิปก่อนครับที่ผมบอกว่าเดี๋ยวครบ3เดือนจะพามาดู ตอนนี้ก็เกิน3เดือนแล้วครับ ประมาณ3เดือนเนี่ยไปอีก15วัน เดี๋ยวผมพาเบิ่งมันที่ฟื้นจากหญ้าคาหญ้าติดแปลงไว้ครับ ตอนนี้ก็ฟื้นเรียบร้อยครับเขียว สูงเสมอเขาแล้วครับ แต่ที่เสมอเขาก็เพราะว่า มันขึ้นต้นครับเพราะว่าหลังจากถึงฝนแล้วมันจะยืดยืดยืดเพื่อให้ทันเพื่อนเพื่อรับแสงกับหมู่พวกที่สูงกว่าเพราะว่ามันฝ่าว นี่ครับพี่ว่าตาห่างแห้งนี่ช่วงแรกมันขึ้นมาเนี่ยพอมันฟื้นปุ๊บมันดีดขึ้นเลยแล้ว ผมจะพาเบิ่งระบบรากระบบหัวครับผมว่า มันสิ มีหัวบอมันสิเป็นแบบใดแต่สังเกตเบิ่งก็ดินแตกอยู่ครับ นี่ ดินแตกดีอยู่ นี่ครับ นี่ผมให้เบิ่งแต่มันด่างไม่เหมือนเลยครับ มันด่างแบบไปทั้งแปลงแล้วแหละ เนาะผมให้เบิ่งว่าจะเป็นยังไงนะครับเอาต้นนี้แหละสีงามๆเนี่ยลูกหลายๆเนี่ย ดินแตกคักๆเนี่ย นี่ครับเบิ่งดินแตก ตอนนี้ก็3เดือน ก็อีก10วันที่31 15วันครับ เลิกจักหน่อยครับผม ผมยันหัวเป็นไงยันปลูกเลิกนี่ครับ มันเสียบง่ายครับเป็นคนเสียบมันได้ แทงอย่างเดียว จำจนหมดแห้งแล้วครับนี่ครับโอ้หัว คืออยู่ครับได้อยู่ แต่บ่ทันใหญ่ครับแต่กระดกอยู่ ก็คิดว่าน่าจะบ่มีปัญหากับระบบ รากครับ เพราะว่าหัวก็ยังแบบ ยังเยอะอยู่อ่ะ ก็คือรากไม่ตายอ่ะรากไม่ตาย นี่หัวยังแบบติดกันอยู่เลย นี่ครับความลึก นี่ครับหัวกับประมาณนี้ครับผม แต่มีข้างล่างครับนี่ มีข้างล่างครับตัวนี้ก็เดี๋ยวก็เป็นหัวครับผมนี่มีข้างล่างอีกเดี๋ยว ตัวนี้คือตัวที่โดนยาเนาะเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งแถวถัดไปข้างในอยู่ประมาณ1 2 3 4มันจะโดนอยู่4แถว โดนเยอะอยู่3แถวที่4ก็นิดหน่อยแถวที่5ไม่เดี๋ยวเราเข้าไปดูแถวที่6ครับ มาตามมาเลยครับผม นี่ครับความสูงก็ได้อยู่ครับ4นี่ครับแถว4นี่มันก็มีนี่ครับตัวด่างตัวบด่าง แถวที่5มาผมบอกเบิ่งแถวที่6ครับผม เอาตรงกันเลยครับตรงนี้แหละ ต้นด่างที่กันครับ
โอ้โฮ เข้าป่าดงดิบ
โลกเลยมีเสือไหมนี่ นี่ก็ มี4ต้นด้วยกันดินก็ แต่ตัวที่ บ่มีผลกระทบจากยาหากล้างครับเบิ่งหากฝอยเต็มเลย หากฝอย อู้เบิ่งนะหากหากินปุ๋ย ว่ามันหลายแต่หากฝอยบ่มีหัวมั้งนี่ นี่ไงเฮ้ย <laughs> หนักกว่าตัว ถึกยาอีก
หากินมันใหญ่ซะนี่
หากินมันใหญ่บ่ เห็นบ่
หากฝอยหลายแฮง
แม่นมีแต่หากฝอยเลยครับนี่มันจะมีหัวบ่นี่มีแต่หากหากินนี่ ด่างไปทั้งแปลงนำโอ้ยผลผลิตสิได้ตามเป้าบ่เนาะครับนี่พี่น้องเอ้ย เป้าไว้สูงนำ หัวมันก็ใหญ่กว่ากันอยู่ครับนี่ใหญ่กว่ากันเติบหนึงอยู่ นี่ ก็ประมาณ2เท่าอะครับ <laughs> มาเติบหนึงหัวมัน2เท่าอะที่ห่างกันอะ นี่หัวก่อนแม่นตัวหัวสิน้อยเพราะว่า
แต่หัวสิน้อยกว่า
ตัวนี้อาจสิโอ้ ตัวนี้มันด่างแต่น้อยครับนี่คำมันด่างแต่น้อยแล้วมันจะหัวมันก็สิบ่ค่อยใหญ่ครับผม เดี๋ยว ไปพาเบิ่งต้นมาด่างครับ ก็พี่น้องครับช่วงนี้ราคามันโอ้โหตกตามแห้งครับผม แบบสุดๆเลยครับในรอบ10ปีเลยราคามันกิโลละบาทบาท20ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาแน่จังหน่อยแล้วครับว่าฝนมันหยุดไปประมาณ2สัปดาห์แล้วครับมันบ่ตก ก็ราคามันก็เริ่มดีขึ้นมาครับอยู่ที่บาท40บาท60ครับผมช่วงนี้ ก็หัวใหญ่หัวหน่อยก็มีหักค่าเปอร์เซ็นต์ครับผม เปอร์เซ็นต์ ก็หัวหน่อยก็หักหลายหัวใหญ่ก็หักน้อยครับผม ก็ผมก็ชะลอไปเรื่อยครับผมสำหรับมะนาวของผมก็ ถอนในของแม่ของผมมันถอนก็เอาไว้เพื่อ ให้ราคามันดีขึ้นนะครับท่องไว้ครับนาเราครับผม ก็ตอนนี้ชะลอไปจักหน่อยครับฝนก็ฟ้ามืดครึ้มครับผมเล่นเกมไปเรื่อยครับผม ชะลอ พออย่างหน่อยก็ให้มันขึ้นได้จักบาท8 2บาทไว้ครับยางบ่ได้ตอนนี้ที่ตอนปลูกตอนแรกก็ตั้งเป้าหมายไว้สูงครับผมถ้าเราอยู่ มัน3ไร่3งานก็ตีไป4ไร่เลยครับ ก็คิดไว้ประมาณ30 35ตันครับผมขาคำนวณอยู่ที่ต้นละ5กิโล แต่ราคาเราเป้าหมายไว้ที่3.50 บาทแต่ตอนนี้จาก3.80 บาทตอนนั้นที่เราถ่ายตอนนี้ลดเหลือแค่บาท8โอบาท60ครับผมก็คือห่างกันมากเลยเข้ามาก็คือ ยังไม่ได้แปลงนี้ก็จะถอนช้าๆก็ยังไม่ได้ก็2บาทจาก2.50 บาทไปเนาะ เพราะว่าเห็นใจชาวให้เกษตรกรชาวมันสำปะหลังครับ ก็ ไม่อยากว่าฮอดนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งต้นด่างครับผมเข้าสู่มันสำปะหลังของเราเหมือนเดิม ต้นนี้มันบ่ด่างครับ มันหายากอยู่ครับผมมัน ด่างไปหมดแล้ว ต้นนี้ก็ ด่างตอนใหญ่แล้วครับ ตัวนี้นะด่างตอนใหญ่แล้ว มันจะมีตัวบด่างเลยพุ่น ข้างใน
ไปทางไหนดีกว่าไป
ไปเบิ่งตัวบด่างเลยดีกว่า แต่ก็หัวก็อาจจะบ่ค่อยใหญ่หรอกมั้งครับเพราะว่ามัน ลักษณะมันคือมันขึ้นต้นครับ เข้าป่าดงดิบมาเลย นี่ครับบ่ด่างเลยครับผมตอนนี้เขาก็มาพอต้นที่บ่ด่างแล้วครับ แต่ผมคิดว่าหัวขนาดสิบ่ต่างกันนะมั้งครับเพราะว่า มันสูงเพราะมันขึ้นต้นครับผมนี่เบิ่งช่วง ขอตามครับห่าง นี่นะบ่เป็นหยังนะครับมาเบิ่งมันครับมันสิได้บ่ ดินก็ แตกอยู่ครับแต่ก็บ่แตกซ้ำมันนะแล้วก็ตัวนี้เป็นแบบ ต้นมันเก็บไว้โดนครับผมเบิ่งลักษณะแล้วมันเหี่ยวๆ ต้นก็บ่ค่อยแก่ปานใดเดี๋ยวมาเบิ่ง นี่ครับ ออกหัวทั้งเทิงนะครับ คือหัวไม้ครับผม โอ้โหดิน เป็นแผ่นเลยครับ ฝนบ่ตกแค่2 อาทิตย์ครับแห้งเลยครับนี่ดิน เบิ่งหักมือสุดยอดเลย หักหาอาหาร หายละแม่มันแตกตัวนี้ป่ะโอ้นี่พอแล้วครับ ก็หัวกระดกอยู่ครับผม แต่ก็ ถามมันใหญ่บ่ก็ มันก็ประมาณ3 เดือนนะครับมันก็ประมาณนี้แหละแล้วก็อีกอย่างก็ ช่วงที่มันฝนตกมันถึงได้ฝนปุ๊บมันก็ขึ้นต้นมันก็เลยบ่สร้างหัวครับผม ก็เลยผมก็เลยต้องมาอัดทางอันนี้เพราะว่าปลูกที่จักหน่อยครับแปลงนี้ก็เลยมันก็สูงมันหนาไปครับเบิ่งมันแบบ เต็มพื้นที่แล้วครับผมก็บ่ได้แต่งงานครับผมก็ปล่อยแบบนี้เลยก็สิให้แต่ อัดระเบิดหัว ทางใบอย่างเดียวครับ ก็ พอได้อยู่ครับผมนี่ ก็ที่หัวมันบ่ใหญ่ซ้ำตัวด่างครับเพราะว่าหัวมันหลายครับผมมันหัวมันหลายคือมีลูกหลายคนก็ อาหารอาจจะบ่เพียงพอก็เลยบ่ค่อยใหญ่กันหัวมันน้อยมันก็สิใหญ่ครับแต่มันก็ ถือว่าน้อยนะครับนี่มันก็ซ้ำมันนาที่เขาถอนแหละครับมันนาเขาอายุ5 เดือนครับเขาถอนหัวมันก็ซ้ำนี่ตัวนี้ก็คือเพิ่ง3 เดือนกว่าครบ5 เดือนก็คือสิประมาณ2 เท่าอ่ะคือสิรุ่นนี้ก็สิได้ครับเริ่มเขียน หัว1 2 3 4 5ตัวนี้ก็ อีก2 เดือนตัวนี้ก็น่าสิประมาณซ้ำนี่ครับตัวนี้ก็สิขึ้นไปอีกเท่าตัวนึงมันก็สิพอได้อยู่ครับ นี่หัวก็หลายครับพี่ทางล่างก็มีครับผมประมาณคือสิ20หัวได้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8นี่แค่เศษเสี้ยวครึ่งมาถึงครึ่งดีนะครับ8หัวแล้ว นี่มันนี่ก็คือจะเป็น10นี่11ปีข้างล่างนี่ครับหัวดก ก็ที่มันบ่ใหญ่ ก็ย้อนมันดกครับผมเพราะอายุแค่3 เดือนกว่า เดี๋ยวต่อไปมันก็ใหญ่ขึ้นบ่ได้หัก สิอัดทางใบอย่างเดียว0060เพื่อที่นี่ครับให้ใบมันเหลืองสิถ้ามันทิ้งใบขึ้นมาเรื่อยเดี๋ยวหัวมันสิใหญ่ครับผม ก็เอาไว้หกไปนี่นะมันคุ้มหญ้าครับผมเห็นบ่มันสิบ่มีหญ้าเกิดแล้วครับมองได้มัน ต้นมันบ่ค่อยงามแฮงมันก็สิมีหญ้าขึ้น ก็เอาไว้เพื่อให้มันคุ้มหญ้า กันหญ้ามันหกแล้วปุ๊บมันก็สิบ่เป็นหัวนะมันหนักกว่าเก่าอีกบัดนี้ หญ้าเหยียบบ่ขึ้นกบไปขึ้นครับ หนูก็หลายครับผม มันหก มันหกครับหนูผมเห็นขวดหลายหม่องอยู่หนูขวดกินหัวกินหางกินหยังไป ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาแค่นี้นะครับผมบ่หลายแล้วยาวแล้วครับ เอ้ยสวยงามนะครับผม เอาไว้พ้อกัน EP หน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ